อันนี้ตัวนี้เป็นประกอบปั๊มรีโวนะครับ เป็น 2GD มันก็จะเหมือน ปั๊ม พวก 4JJ3 คล้ายๆกันครับ หลักการทำงานก็มันจะใช้FPV อยู่ที่ตัว ฝาปั๊มเป็นตัวควบคุมปิดเปิดวาล์วน้ำมันเข้านะครับ ตามองศามันนะครับ เพราะนั้นแล้ว การถอดประกอบ เราก็ถอดได้แต่การ test เราต้องใช้เครื่อง test ที่มีเขาเรียกอะไรมีโปรแกรมที่สั่งให้วาล์วปิด แล้วเปิดในจังหวะที่ในจังหวะดูดก็คือ จะเป็นในจังหวะ FPV เปิดนะครับ ให้น้ำมันเข้าไปในหัว head แล้วก็ stroke ในการที่ FPV จะปิดได้ก็คือ จังหวะเริ่มอัดนะครับ ในหนึ่งรอบจะได้แรงเขาเรียกได้แรงดัน2ครั้งนะครับ มันจะอัดแรงดันได้2ครั้งครับ มันจะมี stroke เพลา cam ด้านล่างและด้านบนดังนั้น ตรงนี้เรา จะการถอดล้างประกอบใหม่นะครับปั๊มที่มันสกปรกมา แล้วก็ดูเปลี่ยนชุดซ่อม O-ring อะไร มันก็จะมีกรองอยู่ด้านในมี regulator เราก็ตรวจสอบว่า regulator มันค้างไหมติดไหมประมาณนี้ แล้วก็พวก head valve เราก็ล้างทำความสะอาดเป่าให้สะอาด นะครับ โอเค โดยวันนี้โดยช่างนบนะครับ มาจากประเทศลาว ครับหลวงพระบาง แน่นอนนะแม่งยึดพื้นที่ผมไปหมดเลย วันนี้ก็ทำหัวฉีด D4D เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าส่งกับเดี๋ยวก็จะมีปั๊มไฟฟ้าพวกนี้ก็ รอประกอบอยู่นะครับ ก็ทำการ test เรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้